อยู่ คุณไม่เอาไมค์มาแล้วครับ มึงจะพูดกูรู้เรื่องไหมเนี่ย แต่มีเมียเด็กๆนะต้องทำใจอ่ะ
ไม่เป็นไงอะ
มันเป็นยังไงมันก็มีปัญหาสิ
มึงมีปัญหาตลอดเลยเรื่องเมียเรื่อง
เออ
เป็นยังไงวะ
กูไม่ใช่มึงอ่ะกูมีเป็นตัวเป็นตนแต่มึงไปเรื่อยอ่ะ
ใช่
ปัญหาก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยรักเมียเปล่าถามจริง
รัก
เฮ้ยเบ๊ก รักเปล่า
รัก
ให้พูดอีกรอบหนึ่ง
รักมากเลย
เออก็ดีแล้วไงแล้วมันทำไมมันมีปัญหาอะไร
มันมีปัญหาครับมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องไงอะ
ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
จะเล่าให้ฟัง
ผมรอดนตรีอยู่ครับ
อ่ะงั้นจัดมาแซ่
ครับผม พูดแล้วน้ำตาก็จะร่วง
มันมีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียว
มีคนเดียว
เหรอ
เออ ปากเริ่มแตกเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ
เมื่อกี้ไปโดน เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
แก
เวรนี่เวรอันใดที่ได้เคยทำ เป็นบุญกรรมทำกรรมใดมา
โอ้โหมึงร้อง
นอน ตื่นนอนตอนเช้าหุงข้าวหาปลา
โอ้โห
สบายนักหนานั่นคือเมียเรา
ร้องเพลงอ้อนปืนเนี่ย
ลูกเต้ามันก็ไม่สนชอบบนดาว่าแต่เราบนดาสีเศร้าจนเราลำคาญ
โอ้ยเวรกรรม
เมีย นางเมียนี่เอ้ยไม่เคยทำงาน
โอ้สบายเลยอีเมียเวง
งานเรือนงานบ้านมันไม่เคยม
นี่ทำคนเดียวเลยเนี่ย
ี
เอ้ยเขาเหนื่อยเปล่า
ล้างถ้วยก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี
โอ้ เวรกร่รม
อะไรก็กูนี่
เออ
แม่เมียคนดีนั่งกินนอนกิน อย่าไปถือศีลในสิ้นเวรกรรม
ทำท่าจะมีเรื่อง
ไหนไม่เกี่ยว
ทำครัวก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่หุงข้าวก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็ มาแต่เมื่อไหร่ไปบอกแล้ว
ทำไมก็กูนี่เอาที่ต่อ
จะทิ้งไปดู
นางเมียคนดีนะ
โอ้โห
มองไม่หรอ
นี่สภาพวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลย
แม่คะ แม่จำไอ้โจรคนนั้นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันนั่นแหละค่ะแม่
ไอคนเนี้ยทำไมอ่ะ
เนี่ยค่ะรอหนูค่ะแล้วค่ะ
<laughs> เฮ้ยรออะไร
รอหนูเข้าไปหาเขาล่อลวงหัวใจหนูค่ะ
ล่อลวงล่อลวงไง โอ้โหพูดซะตรงเลย
เออ
พี่คะเราเป็นผัวเมียกันแล้วพี่มาบ่นหนูแบบนี้พี่มีคนอื่นใช่ไหมอ่ะ พี่พูดความจริงมาเลยนะเอาสันดานพี่ออกมาเลยนะ
โอ้โห
นี่พูดนี้
เดี๋ยวเรียกว่าสันดาน
จ้า
แฟนคลับหนูมาเยอะนะพี่
ฉันเองฉันเองฉันเอง
เออการแสดงบิ๊กโถเออการแสดง
การแสดงมันต้องเต็มที่การแสดง
อืม
พี่มีคนอื่นใช่ไหมอ่ะ
บิ๊ก
พี่ไม่อยากพูดนะ
พี่พูดมาเลยใครบอกมาเลยคนนั้นมันดี แค่ไหนอะ
ความดีเขามีเยอะ
อืม
และเขาไม่เคยใช้พี่ทำงานบ้าน
โอ้โห
เป็นผู้หญิงหนูทำอะไรเป็นมั่ง ซักผ้าหุงข้าวกวาดบ้านหนูไม่เคยทำเลย หนูนอนเยี่ยวรถที่นอนพี่ก็เก็บ หนูขี้หน้าบ้านพี่ก็ต้องเช็ดให้ หนูเป็นอะไรอ่ะ
นี่คนหรือหมา
พี่ไม่รู้หรอกคะโบราณเขาว่าไว้มีเมียก็เหมือนมีแม่
เออ
แล้วพี่มากินนมหนูทำไมล่ะคะ
ว่า
แต่ไอไอเรื่องนี้พี่ไม่เถียงนะพี่ไม่เถียง แต่พี่จะบอกว่า
ไอ้ผัวแน่ละคน
เด็กใหม่ของพี่เด็กกว่าหนูเยอะและสวยด้วย
เอ้ย เอ้ย
มันดีแค่ไหนอะ
อ่ะอยากรู้ใช่ไหม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บ
ว่า
นักกล้วยสวัสดีครับ
ไม่ไม่ใช่
ตัวเชิญยิ้มเหรอ
กล้วยแวะมาเล่นตลก
กล้วยพ่อมึงสิ
ไปพวกเราไปไว้หาลงแล้ว
นี่ไง
ไหนแล้วไม่มี
ไอ้หนูดึกแล้วมาขายดอกไม้อยู่แล้วลูก
เออ
พี่บิ๊กครับ
จ๋า
ป้าคนนี้ใครครับ
โอ้เรียกป้า
เออ
เมียพี่เองเมียพี่เองหนู
แม่เรียกกูป้ามึงอะคนนักแข้งเยอะกว่าผัวกูอีก
เออถุงน่องลายตาข่ายค่ะ
อย่าว่านี่ตะขบมาหาพี่ตะขบมา
เออ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกันพี่พี่พี่บิ๊กเรียกใครครับ
ตะขบ หนูไงตะขบ
ผู้หญิงเฮียอะไรชื่อตะขบ
ตะขบสูงไปเปล่า
อะไรอะ
เรียกไม่
เรียกอะไรอะ
น้องเห็บหมามานี่
เอ้ย
เอ้ย
เอ๊ะพูดอะไร
เป็นไรอะ
เลอเขาเลี้ยงเป๊ปซี่
พี่คะ
นี่
โอ้ย
เป็นไง
พี่บิ๊ก
จ๋า
อย่าโดนตัวกันได้ไหมอ่ะ
นี่ทำไมล่ะจ๊ะที่รัก
คนเยอะแยะเดี๋ยวก็มีอารมณ์หรอก
ไม่ได้ตัวหน้าฝูงชนอย่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่ดี
โอ้ย พี่พี่บิ๊กอะทีหลังอย่าเล่นแบบนี้สิ
ไม่เอานะ
อยู่ในเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษามันดูไม่ดีอย่าเปลี่ยนก่อน
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปก่อนไปก่อน
ทำไมอะ
อ่ะ
หนูนี่เด็ดจริตที่สุดเลย
เออ
นี่เป็นไง
เออ
จะบอกแล้วว่าเนี่ยเมียใหม่พี่
อ้าวถึงขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ตัวไงป้า
คนหาอะไรเรียกคางคกไว้ที่หน้าเนี่ย
เฮ้ย
จมูกค่ะ
พี่
บ้าบอคอแตกใครจะมาเพาะคางคกอยู่บนหน้า
เออพูดให้มันดีๆหน่อยพี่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 อรชรถามจริงๆเลยนะ
สวย
เรียกใหม่ค่ะ
อ่ะให้เรียกว่าอะไรฮะ
ชอนลัดดา
อ๋อ
ชลดาด้วย
น่าจะเอาไปรัดคอ
คอแม่มึงอะสิ
อ้าว
เฮ้ยอย่าว่านะเออเออเออโอ้โห
พี่พี่พี่ พี่พี่
โอ้โห
เอออืม
อย่าว่าอย่าว่า
พี่
นี่ยืนอยู่เฉยๆเคยมีตัวต่อออกมาจากหน้าบ้างไหมฮะ
นี่หน้าคุณนะไม่ได้ล้างพึ่งล้างต่อ นี่ขนาดอุดแป้งไว้แน่นขนาดนี้นะ
ว่าต้องยางมาต่อยแล้วล่ะ
ไม่เอา อย่าไปสนใจนะ
พี่คิดจะมีเมียใหม่อ่ะ พี่คิดจะมีเมียใหม่พี่หาหน้าที่มันดีๆกว่าหนูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โหทำอย่างก็หน้าตัวเองสวยตายถ้าสวยจริงอ่ะผัวจะมีเมียเด็กหรือ
อื ม
อ๋อใช่สิ
โอ้โธ่
ตอนนั้นน่ะหนูใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมพี่ก็สนใจหนูแต่ตอนเนี้ยอีนี่มันเด็กกว่าหนูใช่ไหมมันอยู่แค่มปลายเนี่ยพี่สนใจมันเหรอ
มาปลายที่ไหนปฐมโว้ย
โอ้โห แม่จูบที่จูบที่ อีหนูผมร่วงลูก โอ้โห มีแต่ตออ่ะ
ไอ้กูแอบไปทำคีโมมาแน่เลย
โอ้โหนี่มีตอไม่ว่านี่งอกด้วย
นี่ นี่ ขนาดเตือนขนาดนี้ยังเห็นงอกกูอีกเหรอ
นี่
ผู้หญิงบ้าเลย
ใครอ๋อพี่ชอน
ขอโทษ
ใครคะ
ไป
โอ้เรียกเรียกทำไม
โอ้โห
พี่พี่บิ๊กถึงแป๊บนึง
จ้า โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเป็นไงนักเรียนต้องเรียบร้อยแบบนี้ อีหนูระวังลูกระวังระวัง
อ๋อถอนสายบัวด้วย
นี่
ขอบคุณค่ะ
คนน่ารักขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
แม่ระวังหัวเขาไปอยู่ในจมูกเขานะครับ
ค่อยๆนะคะ
ทำไมฮะ
อย่าไป ขอบคุณมากนะคะ
มึงก็ใจดำนะเอาหลวงพ่อมาเล่นได้
พี่ชอนพี่อรชรของเราเอง
เงอ
ชอนรัตดา
ชอนนะ
โถ
ชื่อเขาเยอะจริงโอ้โห
โอ้โห
อีหนูไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
มานี่มา
เออ
หนูไม่ยอมนะคะพี่
พี่บิ๊ก
จ๋า
คอกเนี้ย
คอกเลยเหรอ
ของท้องลูกของเราคนนี้
ท้องเนี้ยพี่บิ๊กไม่ต้องเครียดนะคะ
เออ
ทำไมจ๊ะ
ถ้าหากว่า มันไม่ปุยหมดมันมีหลังอานมาด้วยอย่างเงี้ย
นี่พี่หมาใช่ไหมเนี่ย
คน
นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงแป๊บเดียว
หนูไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมได้ไง
ถ้าพี่จะทิ้งหนู ไปหาอีอีสิงโตหินคนเนี้ย
อ๋อสิงโตหินกล้าพูด
อะไร
หนูไม่ยอมค่ะวันนี้แหละ
พูดอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตาย
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่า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 
เฮ้ย
ไม่เอาเนี่ย
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ ยังไม่สาแก่ใจมึงอีกเหรอ เกี้ยงจนหมดหัวมือพยายามดึงอีก พี่ขาหนังถลอกไหม
ไม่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  ยังปกติดีลูก
น้ำมันเยอะติดหัวติดมือ
คนนะไม่ใช่คังคกจะได้มียาง
ไม่ยอม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวสู้ดิสู้สู้สิลูกโอ้โห เออ
หยุดแล้ว
ช่วงเนี้ยช่วงติดพัน เฮ้ยเบาๆหน่อย
ไม่
อย่าทำนะ
ไม่ยอม
เอาสิมา
เฮ้ยไม่เคยเฮ้ยเฮ้ยไม่สู้กันแล้วสู้กันแล้วไอ้บิ๊กไม่ห้าม
พอแล้วเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้บิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บิ๊กไม่ห้ามเลยเฮ้ย
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
พอก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเด้งเชือกด้วย
โอ้โห
แม่
แหม
เฮ้ย
บอกแล้วว่าอย่าเผยตัวตนไง
กูนึกว่าจาพนม
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้
ผู้หญิงบ้านพ่อของจ่าพนม
รักหนูพี่รักหนูอย่าอย่าทำแบบนี้ไม่เอา
พี่เลือกเลย
เลือกมาเลยพี่จะเลือก
พี่เลือกหนูไงพี่เลือกหนู
พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่เข้าข้างหนูรักหนูคนเดียวหนูให้พี่เลือก ระหว่างฉันกับฉันพี่เลือกใคร
โอ้
เอา
ไป
ให้เลือกเขากับฉัน
เวรกรรมมี
จะมีเขาทำไม
ทำไม
ถ้ามีมันเอากูมาทำเหี้ยอะไร เหรอ
เออดูดู
ให้เลือกระหว่างฉันกับฉันถ้าพี่ไม่เลือก
โอ้โหไม่เอาลูกโอ้โห
โอ้ โหจะร้องไห้จะร้องไห้
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง
เบค
พี่
ถ้าถ้าพี่ไม่รักชอลันดาชอลันดาจะกัดลิ้น
เฮ้ย
ไม่อยากอยากโอ้โหสภาพ กัดลิ้นแล้วโอ้โหไม่เอาลูก นี่
กัดลิ้นขาดตายไปเลย
นี่
โอ้
โอ้โห
เอ๊ะอีงูเหลือมอีหมา
โอ้โหสภาพไม่มีอะไรดีเลยชีวิตเราเนี่ย
บิ๊ก
ฮะ
เลือกให้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากมีน้องสะใภ้เป็นพี่พ่อเพื่อนพ่อ เออ
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกานะ ไอสัตว์
พี่
อะไรเหรอ
หนูเป็นหวัดค่ะหนูจะจามหนูเป็นหวัด
ว่า เป็นหวัดจ้ะจ้ะ จ้ะ
ขนาดใส่คอซองยังก็ว่า พี่บิ๊กไปเถอะไปไปคลินิกดีกว่าเหมือนว่าจะไปฝากท้อง
อย่าพี่เลือก โอ้โหเจ้านี่ กี่เดือนแล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยไง
ไม่ได้นับหรอกพี่แต่ไปซาวดูแล้วประมาณเจ็ดแปดตัว
โอ้โห คนที่ลูกคนคน
แฝด ไปเถอะ ป้าไปก่อนนะ ไปนะป้านะ
อย่าไปสนใจเลย
ป้าเบะหรือป้าเป็นไรอ่ะเหม็นขี้เหรอ
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะพี่บิ๊ก
ไปไหนไปไหนอะ
ก็กลับบ้านอุ๊ยพี่บิ๊ก
ฮะ
ปวดขาเอาไปไหนวะ
โอ้โห นี่หนูก้มไม่ดูเลยอ่ะ
โซ ว่า
พี่บิ๊กเอ้ย
อืม
ปวดขา
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหทำอะไรแฟนกูเนี่ยนี่หนูเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเป็นไงอ่ะ
พี่บิ๊ก
เป็นไร
เลอะ
ไปพี่พี่พาไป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 
ไปเลย
โอ้โห
พาเมียไปเข้าร้านสังฆภัณฑ์ในหน้ามืด
เฮ้ย
ไปซื้อจันปัดเถอะ เวรกรรม
พี่คะ
จ๋า
มันทิ้งหนูอีกแล้ว
หนูอย่าเสียใจเลยหนู
หนู รูปร่างสวยๆอย่างหนูยังโดนผัวทิ้งเลย
หนู
เดี๋ยวมึงเขาไม่รักหาว่า
ใจเย็นๆไม่ต้องร้องห่มร้องไห้
ใคร
มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ใครคะ
เป็นอะไรร้องไห้หรือ
หนูหนูโดนผัวทิ้งค่ะพี่
เสียก็เหมือนกัน
ฮะ
นี่มึงเป็นเสียแล้วเหรอ
มึงดูกูแต่งตัวก็รู้แล้ว
เออ
เสียเขาโดนเมียทิ้งเหมือนกันค่ะ
แม่งเอ้ย น่าจะไปหากระดาษขายนะมึงอะ
พูดอะไรให้เกียรติเสียสักนิดหนึ่ง
หน้าเหมือนคนนั่งมีคนนั่งขัดสมาธิอยู่บนหน้ามึง
ตอนนี้หนูโดนผัวทิ้ง หนูไม่เหลือใครอีกแล้วค่ะ
อ๋อ เสียก็เหมือนกัน
เสีย
ผัวทิ้งหนูไป เงินทองหนูก็ไม่มีค่ะ
อ๋อ เสียก็เหมือนกัน
เฮ้ย แล้วมันจะเป็นเสียทำไมล่ะเสียก็เหมือนกันเลย
ชั่วโมงนี้ช็อตเอสัต
เสียจะไปจีบหนูอ่ะหนูโดนผัวทิ้งเสียไม่รังเกียจหนูหรอกค่ะเสียไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูเจ็บปวดมากแค่ไหน
สงสัยจะเจ็บมาก
เสีย ข้างหน้าเลยเสีย
ไม่เป็นไร ถึงผัวจะทิ้งเสียก็รับได้
อ๋อ
จริงเหรอคะเสีย
มาดามหัวใจ
ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง
เสีย
เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนหนู ชีวิตตกขี้เต
เสียไปไหนวะ
หมดแรงจะสู้ไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไง พี่มาจีบพี่คงไม่รู้
มีดอกไม้มาให้
ที่หนูเป็นอยู่มันเจ็บแค่ไหน
รับรางวัลด้วย
หนูคือแม่สีเรือน
ไม่เอาซะด้วย
เล่นตัว
ที่โดนนอกใจกับหนุ่มนกนาย ลบเลือนเลื่อนลอย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
หนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูน้ำพริกปลาทูของหนูมันก่อย
ไอ้เหี้ยน้ำพริกเน่าเลย
หนูร้องไห้ออกมา
ไม่เน่า
ใช่ว่าสปอยเข้าใจหนูหน่อยหนูโดนผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง
ไม่เป็นไรเสียรับได้
เจ็บจริงไรจริงพี่น่าจะรู้ น้ำตามันตกใน ท่วมหัวใจอยู่พี่มาจีบหนูรักจริงหรือเปล่า
และหน้านิ่งซะด้วย ไม่เป็นไรลูกมีเสียมาดามใจแล้วเนี่ยหนู
จะผ่านเจอ
มา รับรางวัลกัน
คุณแม่โดนผัวทิ้งเหมือนกันเหรอคะ
หมดแล้วกูเป็นผัว
หนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูน้ำพริกปลาทู
ขอบคุณครับ
ของหนูมันกลอย หนูร้องไห้ออกมาใช่ว่าสมอยเข้าใจหนูหน่อยหนูโดนผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงพี่น่าจะรู้
ไงเสียโดนใจไหม
น้ำตามันตกใน ท่วมหัวใจอยู่พี่มาจีบหนูรักจริงหรือเปล่า
รักเขาเปล่ารัก
น้ำตามันตกในท่วมหัวใจอยู่พี่มาจีบหนูรักจริงหรือเปล่า
ที่สุด
รักจริงไหมคะพี่
สี่ห้องหัวใจให้เธอคนเดียว
นี่ค่ะพี่คะ
จะไปแล้วหน้านิ่งซะด้วย เสียยิ้มให้ซะหน่อยเดี๋ยวยิ้มให้ซะหน่อย ยิ้ม เอางูเหลือมสักตัวไหม
หนูตัดสินใจแล้วค่ะ
ว่า
หนูชอบเสียค่ะ
อุ้ย
เวลาอยู่ด้วยกัน
ฮะ
หน้าเสียมันนิ่งมาก มันดูเร่าอารมณ์มากเลยค่ะเสียไปค่ะ
อิทธิชอบกูตรงไหนวะเนี่ย